โลกยอมรับสื่อกำปั้นดังยกศรีสะเกษยังครองโคตรมวยชาวไทยอันดับหนึ่งในวัย สามสิบแปด ปี ต้องบอกว่าถือเป็นกำปั้นชาวไทยที่ทั่วโลกให้การยอมรับมากที่สุดในยุคนี้สำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยอดีตแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสอง สมัย ล่าสุดบ็อกซ์เร็กบ็อกซ์เร็กเว็บไซต์มวยชื่อดังได้จัดอันดับ สิบ นักมวยชาวไทยที่ยังคงชกอยู่ในตอนนี้ปรากฏว่ากำปั้นจอมเก่าวัย สามสิบแปด ปียังคงครองเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแม้จะห่างหายจากการเดินทางไปชกในต่างประเทศหลายปี โดยเจ้าแหลมศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยอดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ได้รับการยอมรับให้เป็นเบอร์หนึ่งส่วนอันดับสองเป็นทางด้านเพชรโกศลกรินสุดะเจ้าของแชมป์ โอ พี บี เอฟ รุ่นไลท์ฟลายเวทขณะที่ปัญญาประดับศรีกำปั้นแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นไลท์ฟลายเวทอยู่ในอันดับสามและอันดับสี่คือน็อกเอาท์ ซี พี เฟรชมาศอดีตแชมป์สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นมินิมัมเวท สิบ อันดับนักมวยชาวไทยที่ยังคงชกอยู่ในปัจจุบัน อันดับหนึ่งศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย รุ่นแบนตัมเวท อันดับสองเพชรโกศลกรีนสุดะ รุ่นไลท์ฟลายเวท อันดับสามปัญญาประดับศรีรุ่นไลท์ฟลายเวท อันดับสี่น็อกเอาท์ ซี พี เฟรชมาศรุ่นมินิมัมเวท อันดับห้ายุทธพงษ์ทองดี รุ่นแบนตัมเวท อันดับหกธนัญชัยจรูนพักรุ่นฟลายเวท อันดับเจ็ดเพชร ซี พี เอฟ รุ่นแบนตัมเวท อันดับแปดชายน้อยวรวุฒิรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท อันดับเก้าพงศพลปัญญาคำรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท อันดับสิบแก่นนคร จี พี พี เรือใบไข่มุกรุ่นแบนตัมเวท